Japanese Brown หรือเรียกอีกอย่างว่าวัวขนน้ำตาล เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ให้เนื้อที่มีไขมันต่ำเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก อร่อยได้ทุกรุ่นทุกวัยกับรสชาติที่เบาสบาย วัวญี่ปุ่นพันธุ์ขนน้ำตาลที่เรียกกันว่าวากิวแดง ส่วนมากอยู่ในเขตจังหวัดโคจิและคุมาโมโตะ วากิวชนิดนี้จะมีจุดเด่นตรงเนื้อแน่น เคี้ยวอร่อย เนื้อวัวญี่ปุ่นพันธุ์ขนน้ำตาล เป็นวัวเนื้อขนาดเล็กสายพันธุ์พื้นเมืองของญี่ปุ่น วัวพันธุ์นี้เป็นหนึ่งในสี่สายพันธุ์ของวัวเนื้อญี่ปุ่นที่เรียกว่าวากิว อีกสามสายพันธุ์คือ วัวดำญี่ปุ่น วัวไม่มีเขาญี่ปุ่น และวัวชอร์ทอร์นญี่ปุ่น วัววากิวยุคแรกเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างวัวพื้นเมืองญี่ปุ่นกับวัวสายพันธุ์นำเข้า ส่วนใหญ่มาจากยุโรปช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ สำหรับวัวพันธุ์ขนน้ำตาลสายพันธุ์ต่างๆ ประเทศหลักที่ผสมคือฮันวูจากเกาหลีและเมนทัลจากสวิตเซอร์แลนด์
โอเคเก่งมาก